โอเคนะครับทุกคนนะครับผมพี่ก็ มาจะเล่าเรื่องประวัติที่มาที่ไปเป็นมายังไงทำไมพี่ถึงมาทำ YouTube ทำไม เกิดช่องชื่อว่าปะเอ Channel ได้ยังไงนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมก็ โอเคนะครับผม ก็เริ่มด้วยการที่ผมแบบ ดูพวกสตรีมเมอร์ดูพวกแบบคนที่เขา stream ดูพวกคนที่เขาทำ YouTube มาอย่างเช่น ที่ผมดูล่าสุดเลยก็คือพี่เน็ตนะครับผม พี่เน็ตนั่นแหละครับผมนะ พี่เนตหรือพี่เลสนั่นแหละสักอย่างหนึ่งนั่นแหละครับผม ผมก็ดูเข้ามาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆประงบประหงมมาเรื่อยๆจนผมมียอดติดตามตอนนี้นะ 1,000 คน
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้พี่มีนานรวยๆตายไปเราอะไรไปไม่ได้นะคะ
ก็ผมจะมาเล่าเลยแล้วกันนะครับผมย้อนไปตอนที่สมัยตอนที่ผมเรียนอยู่เลยนะครับผมนะตอนป.6 นะครับผม ผมก็ได้ทำการที่สร้าง account ของ YouTube มา1 account นะครับผมชื่อว่าเอิร์ธนะครับผมเป็นชื่อผมเองนะครับผมเป็นชื่อเอิร์ธนะครับผมนั่นแหละเขาทำมาลงคลิปแบบเพลงใส่เพลงแบบอะไรมั่วตัวไปหมดเลยจริงๆนะผมจะขึ้นรูปไปดูปิ้งเห็นปะโอเคนะ ก็นั่นแหละก็เลยทำมาเรื่อยๆเล่นมาอยู่มาเรื่อยๆจนผมแบบ มียอดคนติดตามอยู่ที่20กว่าคนนะ โคตรกระจอกอะบอกเลย เฮียแต่กูก็ทำอะแค่นั้นแหละแล้วก็ ผมมาช่วงม.1 ก็ทำต่อม.1 ป.6 ก็ทำอะไรประมาณนี้ก็ทำมาเรื่อยๆจนผมอยู่ม.แอป TikTok มันมาตอนไหนวะมันมาตอนที่ผมกำลังจะขึ้นม.1 อ่ะ ใช่แอป TikTok มาแรกๆเลยอ่ะแบบเปิดเลยแอปแรกแรก account แรกๆ TikTok มาบูมมากตอนนั้นนะ กระแส TikTok มาดีจัดอะถ้าใครทันนะถ้าใครทันย้ำนะว่าใครทัน TikTok แอปเปิดแรกๆนะถือว่าคุณทันผมแน่ผมบอกเลย เพราะผมอะทำการที่สร้าง account TikTok มา account หนึ่งใช่ปะ ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ละนานมากแล้วผมก็ทำมาเล่นมาอยู่กับเพื่อนผมใช่ปะทำ เพื่อนผมก็ติดตามบ้างคนในห้องก็ติดตามบ้างอะไรบ้างใช่ไหมเพื่อนผมก็ติดตามอะไรบ้างคนหนึ่งก็ติดตามบ้าง ผมทำมาอีกวันหนึ่งผมจำได้เลย มันเป็นวันที่ผมปิดเทอมหรือเปิดเทอมนี่แหละสักอย่างหนึ่งอะ แล้วทีเนี้ยนะ ผมก็ ลงคลิปไปคลิปหนึ่งก็คือคลิปที่ผมเต้นใช่ คลิปที่ผมเต้นใช่ปะแล้วทีเนี้ยผมก็ ให้เพื่อนผมไปกดติดตามคนเดียวเลยมันจะครบ1,000 คนละ ใช่ จำได้ละก็คือเพื่อนผมกดติดตามปึ้งครบ 1,000 ปัง ผมก็อัปโหลดคลิปปึ้งคนกดไลค์ผมขึ้นรัวๆเลยจากมีคนกดไลค์ผมเท่าไหร่วะ คนกดหัวใจอ่ะ แบบ 2,000
ก๋วยเตี๋ยว
2,200 มั้ง นั่นแหละมันก็ขึ้นรัวๆขึ้นไป2,200 2,400 2,500ยันจนถึงจะ 3,000 ละอีกแค่นิดเดียวมันก็ลดลงมาเหลือ 4,000 เอ้ยลดลงมาเหลือ 4,200 เหลือ 5,000 ประมาณนี้แหละแถวๆนี้แหละมั้ง นั่นแหละแล้วผมก็เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ก็เลยไม่ได้เล่นแอป TikTok อีกนะครับผมก็เลยแบบหันไปทำคลิปอย่างอื่นหันไปทำอะไรอย่างอื่นนะครับผมโดยผมมีช่อง YouTube อยู่แล้วนะครับผมนะ ผมก็กลับไปตอนที่ผมอยู่ม.1 กำลังจะขึ้นม.2 นั่นแหละช่วงนั้นเลย ช่วงกำลังห้าวเลยช่วงกำลังแบบเปรี้ยวๆหน่อยเลยอ่ะเปรี้ยวตีนจัดอ้อนตีนอ่ะอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ ก็ เล่นมาอยู่ไปเรื่อยจนผมแบบหันมาเล่นฟุตบอล หันมาเตะฟุตบอล ก็ไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะก็ยอมทำ YouTube ไปก็ไม่มีอะไรดูแล้วมันก็ไม่มีใครดูผมแล้วอ่ะลงไปก็ไม่มีใครดูอ่ะผมก็เลยเลิกทำเสร็จปุ๊บ ก็ไม่มีใครดูจริงๆนะ YouTube ไม่มีใครดูเลย มีแค่เพื่อนๆผมนั่นแหละที่ดูใครที่ทันผมนะและแบบ ดูคลิปผมตั้งแต่ที่ผมเต้นนะผมบอกเลยโคตรตำนานไหนเหี้ยบอกให้ ใครยังไม่ได้ดูไปดูเลยนะหาดูได้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ตรงนี้นะครับผม นั่นแหละ กลางคลิปเนี่ยนั่นแหละ คราวนี้ผมก็เลิกเล่น หมดเลยแอป TikTok ก็เลิกเล่นแอปอะไรก็เลิกเล่นหมดเลยนะครับผม YouTube ก็เลิกทำนะครับผมก็เลยไปรันฟุตบอล ตอนนั้นก็มีเพื่อนมาเล่นฟุตบอลกับผมแบบโคตรเยอะผมเข้าเอาง่ายๆ ใช้คำนี้เลยว่ะผมได้เดินทางเข้าวงการฟุตบอลแบบเต็มตัว แบบไม่ได้เป็นแบบฟุตบอลอาชีพนะฟุตบอลแบบโรงเรียนอ่ะ ได้รู้ว่าแบบเพื่อนผมเล่นบอลอะไรเตะบอลยังไงแข่งยังไงยังไงอย่างนี้นะครับผมได้ไปอยู่พวกเขานะครับผมนะ ได้แบบไปอยู่ประสบการณ์เปิดหูเปิดตาได้นะครับเปิดหูเปิดตาพวกแบบน้องๆอะไรอย่างเงี้ยได้ไปแข่งอะไรอย่างเงี้ยสักครั้งนึงนะครับผมนะ ได้แข่งด้วยนะเว้ยบอกไว้ให้พี่เป็นตัวจริงนะมึง เห็นอย่างนี้นะ แค่นั้นแหละไม่อยากพูดเยอะว่ะ แค่นั้นแหละแล้วพี่ก็ ทำมาเรื่อยๆเล่นฟุตบอลมาอยู่กับเพื่อนพี่จนพี่เรียนถึงม.3 ปุ๊บอันนี้คือเล่าแบบย่อๆเลยนะไม่ได้เล่าแบบยืดความสาวยาวความยาวนะครับผมเล่าแบบย่อๆเลย และจะได้ความนะครับผมนั่นแหละ ทีนี้พี่ก็ทำการที่จะเรียนถึงม.3 จนม.3 ปึ้งพี่เลิกเล่นไม่เลิกเล่นเพราะว่ามันต้องโฟกัสใช่ปะมันต้องโฟกัสเรียนเพราะว่ามันเหลือแค่เทอมเดียวละ เพราะว่ามันจะสอบแล้วใช่ปะล่ะสอบมันก็เข้ามาเรียนมันอะไรมาก็นั่นแหละประมาณเนี้ย แถวๆนี้แหละ สอบมาอะไรมาก็พี่ก็ต้องแบบเลิกเล่นเพราะว่าเราต้องโฟกัสใช่ไหมล่ะเราก็ โฟกัสเรียนไปสักพักหนึ่งจนพี่แบบจบม.3 ปึ้งรับบัณฑิต ปั้งโอเครับบัณฑิตเสร็จปุ๊บ โอเคก็เลยไม่ได้เล่นบอลอีกเลยนะครับผมพี่ไม่สามารถที่จะเล่นบอลได้อีกเลยนะครับเพราะว่า มันไม่มีใครเล่นอ่ะยุคนี้แล้วเนาะมันยุคติดโทรศัพท์กันหมดแล้วอ่ะมันมีโซเชียลกันหมดแล้วอ่ะเนาะมันไม่ได้เหมือนยุคเมื่อก่อนที่แบบโซเชียลแอป TikTok มันยังไม่ได้มีอ่ะ นั่นแหละยุคนั้นอ่ะโคตรมันบอกให้ ยุคบุกเบิกเลยอ่ะใครที่ทำ YouTube ใครที่แบบ stream นะบอกให้ยุคบุกเบิกเลย นั่นแหละ พี่ก็เล่นมาทำมาเรื่อยๆอยู่ไปจนพี่ อยู่ประมาณวันที่20หรือวันที่18กันยานี่แหละ จำไม่ผิดนะ ก็ทำการเปิดช่องแปะแอร์ Channel เนี่ยแหละมาเพราะว่าตอนช่องนั้นน่ะ บอกก่อนว่าพี่เท้าความก่อนว่าตอนช่วงนั้นน่ะมันเป็นแบบช่วงที่แบบ สตรีมเมอร์เขาไลฟ์สดอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะพี่ได้แบบนั่งดูสตรีมเมอร์คนนึงแล้วกัน ชื่ออะไรแล้วล่ะ พี่ขอไม่เอ่ยชื่อเขาหรือเปล่าไหมเดี๋ยวมันแบบจะเป็นอะไรหรือเปล่าล่ะ ขอไม่เอ่ยชื่อเขาแล้วกันนั่งดูเขาแบบโฟแก๊งแบบ ทุกวันอะนั่งจนแบบรู้ว่าคนนี้คือใครรู้ว่าคนนั้นชื่ออะไรรู้ว่าคนนี้แบบ บทบาทเป็นยังไงแบบโอ้โหเล่นแบบโคตรมัน ดูแบบโคตรมันโคตรสนุกเหมือนหนังหนังนึงเลยอ่ะเหมือนเราติดแบบวันพีซเลยอ่ะ feel นั้นเลยอาการนั้นเลย ติดแบบงอมแงมอ่ะ เวลาพี่นั่งดูเขาพี่ก็แบบเฮ้ยเหี้ย กูจะนั่งดูเขาอย่างเดียวเหรอวะแม่งเกิดความคิดข้างในหัวมาแวบนึงว่าเชี่ยกูจะนั่งดูเขาอย่างเดียวเหรอวะ ทำไมกูไม่ลุกขึ้นมาทำเองบ้างอ่ะกูว่าทำเองเป็นนี่ นั่นแหละพี่ก็เลยแบบโอเคเขาสมัครช่องปึ้ง พักสมัครช่องไปปั๊บลงคลิปไปปึ้งไม่มีใครดูโอเคไปหาดูในช่อง YouTube ว่าเขาทำยังไงสมัครช่องยังไงจนพี่มา ตั้งชื่อช่องเองคิดชื่อช่องเองเลยแบบ ทำเองใหม่หมดเลยแบบเริ่มจากศูนย์เริ่มจาก no name เลย เริ่มจากไม่มี name เริ่มจากไม่มีแสงเริ่มจากแบบ ไข่อะไข่กำลังแตกอะแต่มันไม่แตกอะ แค่นั้นแหละ นั่นแหละพี่ก็แบบ จะเปรียบเทียบยังไงดีว่าให้น้องๆเห็นภาพไข่เหี้ยเลยไม่ใช่ไข่ ต้นไม้ละกันสมมุติว่าน้องๆปลูกต้นไม้ใช่ปะแล้วต้นไม้มันกำลังจะใกล้ตายอ่ะเอาง่ายๆชีวิตพี่เหมือนกับต้นไม้เลย พี่แบบต้นไม้มันกำลังจะใกล้ตายแล้วกุหลาบแล้วกันนะ กุหลาบมันยังจะใกล้ตายแล้วน้องๆเอากุหลาบไปปักดินปุ้งกุหลาบแม่งเพิ่มงามดอกออกมาแบบอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหม แบบบานอ่ะดอกแม่งบานนั่นแหละพี่ feel นั้นเลยแบบพี่ฟังพี่ก็เจิดปุ้งพี่ทำคลิปเลย นั่นแหละ feel นั้นพี่ก็ทำคลิปมาเลยทำคลิปมาเรื่อยๆ ตอนช่วงนั้นอ่ะมันจะมีชื่อช่องใช่ปะล่ะมันจะมีช่องให้นั่งคิดชื่อช่อง มันมีอยู่ช่วงนึงที่พี่นั่งคิดชื่อช่องแบบทั้งวันเลยนะ ย้ำมานะว่าทั้งวัน ตอนแรกพี่จะตั้งชื่อช่องว่า ชิบะ CG แต่นี้คำว่า CG อ่ะมันเป็นของพี่เต๋า ใช่ไหมมันของพี่เต๋าที่เขาทำ YouTube ที่เขาเป็นแบบสตรีมเมอร์ใช่ไหมพี่เต๋าอ่ะพี่เต๋าเพื่อนของพี่นนท์เพื่อนของพี่กาลินอ่ะนั่นแหละทีนี้พี่ก็ไม่เอาคำว่า CG มาเพราะว่ามันจะเป็นแบบเกี่ยวกับอะไรหรือเปล่าพี่ก็ไม่อยากเอาชื่อเขามาทำเสียหายใช่ปะล่ะ พี่ก็เลยแบบคิดชื่อโอเค Channel เขามา Channel นะ Channel มาก่อน Channel ปุ๊บชิบะ Channel เฮ้ยมันก็แบบยาวไป ชิบะมันเป็น มันก็สั้นๆอ่ะภาษาอังกฤษมันก็สั้นๆอ่ะชิบะ อะไรอย่างเงี้ย ชิบะก่อนแล้วทีนี้มันก็มาตามด้วย on top ใช่ป่ะ ที่พี่ทำคลิปนั่นแหละชิบะ on top มาแล้วครับผมอะไรอย่างเงี้ยนะนั่นแหละ feel นั้นเลยนั่นแหละ ชิบะ on top ปุ๊บ ชิบะ on top channel มันก็ไม่เข้าถูกป่ะ มันก็ดูแบบเชี่ยอะไรอ่ะมันก็ดูแบบโง่อ่ะมันก็ดูโง่เกินมันเข้ายังไงวะ พี่ก็มานั่งคิดดูมันไม่เข้าเว้ยพี่ก็มานั่งคิดอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ย เฮียกู search หา Google ดีกว่า หา Google เพื่อตั้งชื่อยังไงดีครับให้มันเข้าเท่ๆตั้งชื่อแบบนี้เสร็จปุ๊บพี่ตั้งชื่อ เฮ้ยพี่ก็ ลบมั้งเหมือนแบบลบไอ้ Google ออกปึ้งแล้วพี่ก็มานั่งเขียน ในสมุดพี่ว่า อะไรวะ เขียนเป็นภาษาไทยนะสกายเลอร์ สกายเลอร์อ่ะแบบเชี่ยพวกกูแม่งสกายวะ พวกกูแม่งแบบเฮลเฮลอ่ะพวกกูแม่งเท่ว่ะพวกกูแม่ง bad boy ว่ะ กูแม่งเป็นสกายว่ะไอ้เหี้ยสกายอ่ะสกายอ่ะทุกคนรู้ไหมว่าคำว่าสกายคืออะไรแบบเท่อ่ะ สกายเลอร์อ่ะ ก็คือสกายเลอร์คล้ายๆแบบสปอยเลอร์อ่ะนั่นแหละสปอยเลอร์รถกับสกายเลอร์อ่ะนั่นแหละก็คำเดียวกันอ่ะแต่มันแค่แบบเปลี่ยนคำเฉยๆอ่ะนั่นแหละ พี่ก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆ จนพี่แบบไม่เอาสกายเลอร์เพราะว่าอะไรรู้ไหมน้องๆเพราะว่า พี่กลัวว่ามันจะไปซ้ำกับคนที่เขาตั้งชื่อช่องอยู่แล้วใช่ไหมพี่ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยคนทำ YouTube เป็นล้านคนอ่ะ ไม่รู้ว่าช่องนั้นอ่ะ มันจะเป็นแบบ มันเหมือนน้องๆแบบน้องๆคิดตามนะ มันเหมือนน้องๆหมุนวงล้ออ่ะอะไรถ้าวงล้อนั้นอ่ะ มันเกิดแบบ ไอ้เหี้ยน้องๆแม่งต้องโดนอ่ะ เออ แล้วกูโดนอ่ะ แบบโดนฟ้องโดนเหี้ยอะไรมาแบบ เอ้าเชี่ยจบเลยนะว่าชีวิตกูพังอ่ะ ดับเลยนะมึง เออ กูเลยไม่เอาดีกว่า โละโละใหม่หมดเลยฉีกกระดาษทิ้งโละใหม่หมด แบบปาทิ้งแบบเต็มห้องอ่ะ เออ แบบโละโละโละทิ้งหมดอ่ะ มีโคตรเยอะคิดเป็นล้านชื่อก็แบบแม่งซ้ำอีกแม่งกลัวซ้ำแม่งกลัวซ้ำแม่งกลัวซ้ำอยู่อย่างนั้นอ่ะ จนพี่ประเจิด แปะเอะ Channel พี่ search ใน Google นั่นแหละ แปะเอะ Channel แปะเอะเฉยๆเว้ยแปะเอะ แปะเอะ <laughs> และทีนี้มันคืออะไรรู้ไหม คำว่าแปะเอะมันคือแบบ เอ๊ะ เอ๊ะเลยนะเว้ยพี่กดไอ้คำที่มันเป็นแบบไมค์ของ เสียงของ Google แปลอ่ะนั่นแหละแปล translate อะอะไรอย่างเงี้ย พี่ว่าเฮ้ยเฮีย ฮะเอ๊ะ เอ๊ะคือเฮียอะไรวะเอ๊ะ ฮะ อ๋อ เอ๊ะก็คือแบบช่องนี้แม่งมาได้ไงวะ เอ๊ะคลิปเฮียอะไรเนี่ย เอ๊ะช่องเฮียอะไรเนี่ย เออ พี่เอาแม่งไม่เหมือนใครดีเฮียเอาแม่งเลย ดังแม่งก็ดังไม่ดังก็คือช่างมันอะไรอย่างนี้นะครับผมก็นั่นแหละทำมา เล่นมาอยู่มาสักพักหนึ่งจนพี่ดัง ไม่มันก็ไม่ถึงว่าดังหรอก แต่มันก็มีคนดูอ่ะ เออ ก็มีรากฐานอ่ะเข้าใจว่าเขาว่ารากฐานอ่ะเหมือนมึงต่อเรือ และรากฐานนั้นอ่ะมันไม้หักหรืออะไรหักอ่ะมึงก็พายเรือต่อไม่ได้ใช่ปะแล้วทีเนี้ยกูว่าแบบมีคนดูมีอะไรดูกูก็เลยแบบนั่นแหละ ที่มาของแปะ Channel ไอ้เหี้ยหน้าขำจัดกูบอกเลย เหี้ยอย่าไปบอกใครนะมึงรู้แค่นี้นะมองหน้ารู้มือมองใจรู้มือนะไอ้สัตว์อันนั้นแหละกดติดตามด้วยถ้าชอบต่อ EP 2นะ ต่อ EP 2เดี๋ยวพี่มาเล่าประวัติอีกมีเยอะแปะเอ Channel มีเยอะแค่นั้นแหละเจอกันใน EP 2ไปก่อนละจ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะ